คำอ้ายตายสิให้นำบ่
คำเนาะอ้ายตายใส่น้ำบ่เพลงของไผนะฮู้อยู่บ่ชื่อเพิ่น
โดย กะบ่ฮู้แหละลองไปซื้อละเธอคือคนที่ฉัน
บ่ฮู้
รักมา ใจยังบ่อยากจากน้องไปไส
ปาด
ฮู้อยู่บ่ คนดีชีวิตอ้ายก็ให้น้องได้ ยอมตายแทนน้องได้อีหลี เชื่อเนาะว่าเฮา สิมา พ้อกัน มันต้องว่าจักล้านบ่ปาน ว่ามีผู้มาส่ง อยู่ใส
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน เบิดสมองสุบอนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเนาะพี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องบาวเท่มานี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง บาวเท่ก็อยู่ทางบ้านโคกใหญ่พี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือบ้าน บาวเตียงทองพี่น้องเอ้ย ก็คือสิมาหาทางน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่เห็นเพิ่นร้องเพราะร้องเพลงอวบๆอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นยังบ่ได้แน่แหละเนาะให้พี่น้องผู้เห็นเนี่ย ก็น่าสงสารเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยป้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเลยพี่น้องเอ้ย แต่พอที่ผมมาแต่พวกพี่น้อง หมุนมาแต่พวก มีแต่หัวมีแต่แค่พี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีละ
สบายดี
โดยอามันนิบไม้นะ
เน็บบ่ได้
เด้อ นี่บ่ได้มาสินี่ใหม่ ใช่นี่โอเค ว้าอยู่กันผู้เดียวบ่
เออโดย อยู่เฮือนผู้เดียว
แม่ ไปจ้ะ
แม่เราไปหาเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะ
อ๋อ
บักหลาก็ได้อยู่เฮือนผู้เดียว
บ่อยู่ผู้เดียว
โดย
<laughs> อยู่สิบ่แต่ละมื้อกะ
อยู่สิละ
ไปบ่ได้เนาะ
โดย
เพิ่นเป็นพิการนะพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่เฮือนนี่อยู่สองคนกับแม่บ่
โดย
โอ้
เพราะว่าน้าสาวกับน้าหน้ากะ เพิ่น อยู่ภาคใต้เนาะ
ภาคใต้
โดย
สวนทุเรียนบ่
โดย
เพิ่นก็ส่งเงินส่งคำให้บ่
ส่งอยู่
บ่
หากเพิ่นกะส่งเทื่อ ละ2-3,000นี่ละ
โอ้บ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
โดย
<laughs>
กะพอได้ซื้อ เกลือปลาแดกเป็นนัวเนาะ
แม่นแม่นพี่น้อง
โดย
ชื่อหยังว่าชื่อบัวบ่จ๊ะ ชื่อบัวเนาะ
เออ น้องชื่อบัว
เดี๋ยวพี่น้องเท่านั้นแม่ประเทศนี่บังปากกล้วยเลยเนาะเพราะว่า คนละฟากทางมานี่แต่เก่าก็เห็นเพิ่นร้องเพลงผู้เดียวอยู่
กะสิค่อยฝึกไว้
<laughs> บ่
ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
อ๋อเดี๋ยวสิร้องให้ฟังได้จักหน่อยเด้อ
โอ้ยบ่กล้าแล้วเนาะ
เป็นหยัง <laughs> ใส่ติ๊บนี่ เอาบ่เอาบ่
บ่กล้าแล้ว
ใส่ติ๊บได้
บ่
บ่บ่ <laughs> เป็นหยังอายบ่
อาย
อาย ร้องได้หลายเพลงอยู่บ่
ได้อยู่
บ่
บางเทื่อก็ได้แน่บ่ได้แน่แหละ
อืม
เพราะว่าเราก็จำมาจากอัน
โดย
มือถือเลยเนาะ
อืม
เราก็ ค่อยลองไปเรื่อยๆนะ
แบบเราได้ยินนำบ้านนำหยังเลยเนาะแบบเขาเปิดมาหยังมาซี้ก็จื่อเอาบ่
โดย โดย
อืมโดย อันนี้ คือเป็นแต่เกิดพุ่นบ่ล่ะแล้วมันได
โดย
อ๋อ
เป็นแต่น้อยแต่ ติดเพดานพุ่นน่ะ
อ๋อ โดยโดยนี่พี่น้องเอ้ย คือแบบไปไสบ่ได้มีแต่อยู่อู่อยู่หยังแหละ
โดย
แบบอาบน้ำอาบในก็แม่นะอุ้มไปอาบเนาะ
โดย
อืม
อาน้องก็อาบอยู่นี่
อาบอยู่นี่
โดย
บ่
ตอนอาอยู่เปนี่เด้
โอ้โดยโดย มีจังหวัดจังหัวจัง
วาด
หวาน บ่หวานกันผีบ่
โดย โดย
อ๋อ โดย อยู่กันสองคนแม่กับลูกพี่น้อย เอาอ้ายน้องจะบ่ได้มีบ่
บ่
บ่มี
บ่มีไผจักคนนะ
มีแต่เจ้าผู้เดียว
มีแต่ละบ่าวกับละสาว
อืมแสดงว่าแม่เจ้ามีเจ้าผู้เดียว
โดย
อืมจักปีแล้วเจ้านะ
16 17 ปีเลย
16 17
สิเข้า20เลย
16 17บวกกันก็ห่วย30กว่าแล้ว <laughs> 16กับ17
สิเข้า20เลย
สิว่า20แล้ว
เออ
สิเป็นบ่าวแล้วเนาะ
โดย
อืม อืมประมาณ
ทางน้องก็ไปบ่ได้เนาะไปซี้แหละ
แม่นแม่น
ก็เลยได้อยู่เรือนคนเดียวเนาะ
โดย
เออพ่อก็บ่มีซั่นนะ
เอาบ่มีบ่พอนะ
บ่
เพิ่นไปไสเพิ่นปะกันบ่หรือว่าจั่งใด
เออเพิ่นปะกันห่างกัน
อื
แต่ยังน้อยพุ่นนะน้องก็บ่รู้ดอก
ม บ่ ได้ยินแต่เพิ่นเล่าให้ฟังติ
โดย
อืม
<coughs> ขออนุญาตเด้อ
โดย <laughs> เป็นหยัง
อ้าย
โดย
เพิ่นปะกันแต่น้อยพู้น
อืม
น้องก็บ่รู้นำดอก
โดย
เพิ่นได้ยินก็ แม่ก็เว้าสู่ฟังเนาะ
โดย มีแต่เพิ่นเล่าให้ฟัง
โดย
คุมื้อนี้แม่ไปแบบไปหารับจ้างรับหยังบ่หรือว่าจั่งใด
ไปอยู่
บ่
บางเทื่อก็ไปหา รับจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปซี้แหละ
อ๋อ ผมอยู่เรือนก็บ่มีเงินบ่มีหยังซื้อเนาะบ้านเราสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังพี่น้อย
โดย ข้าวน้ำก็ซื้อกิน
ซื้อเอาบ่ข้าวก็
โดย
อืม
บ่มีเนาะ
ข้าวก็แพงซ้ำมันโลหนึ่ง17 18 พู้นเนาะเอามาใช้เงิน
โดย
<laughs> ค่ำพุ่นบ่เพิ่นมาแม่น่ะ
คันเตอะ
ค่ำเติบ ไปเพิ่นไปซี้คุมื้อบ่
คู่มื้อ
คุมื้อ
ว่าตอนเช้ามา งัวก็อยากกินหญ้าเด้
อืม
ก็บ่มี
คือ
หญ้าก็บ่ออกเลยแต่คอกกับเพิ่นก็ได้
บัดนี้มื้องัวเจ้าเองบ่นี่นะ
บ่งัวละสาว
งัวละสาวแล้วบัดนี้เลี้ยงให้เพิ่น
โดย
แล้วก็เพิ่นฝากเงินมาให้บ่หรือว่าจั่งใด
ฝากอยู่
หรือว่าแบบจะเลี้ยงรับจ้างเอาลูกเอาหยังแบบนี้บ่
โดย
อ๋อ
ลูกมันก็ได้3-4 โตแล้ว
บ่เอากินสองโต๊ะใช่บัดนี้
มันไปหาบ่ได้กินหญ้าบ่ได้
ขายแล้วบ่ มันไปหา <laughs> มากินหาบ่
โดย
โดย สิร้องบ่เพลงนะ
บ่ได้
สิให้แสนหนึ่งเอาบ่
บ่กล้าได้
ฮะ <laughs> เอาแสนหนึ่งเลยติปได้เลยนะ
ฮะ
แสนหนึ่งได้
เทื่อหนึ่งก็บ่รับนะร้องเพลงนี่
มันร้องพอดีบ่กล้าร้องเนาะ <laughs>
ยังส่งอยู่
นุ่งนุ่งอยู่ คันบ่นุ่งนี่ก็บ่กล้าถ่ายลงคือกันเด้นี่ก็ <laughs> แล้วแต่งตัวเจือๆอยู่เนาะ กินข้าวกับหยังมื้อนี้
โดย กะกับปิ้งไก่
กินไก่โอ้
โดย
อาหารแซ่บแท้
<laughs> ปิ้งไก่ก็แพงเนาะ
บ่
ไม่2-3 พันเด้
ซื้อในห้างนี่บ่
โดย
คือแบบ แม่จะไปบัดนี้ไปแต่เช้าพุ่นบ่
บ่นะฮะก็ไปบางบ่าย
อ๋อ แบบกินข้าวกินน้ำนี่ก็เลาบ่ป้อน
แม่น เพราะว่าเราก็กินเองบ่ได้เด้
โดย เบิ่งดูมือเจ้าล่ะ
เด้
เอาเบิ่งนี่จับบ่ได้หยังเลยบ่เบิ่งนี่
บ่ได้หยังเลย
บ่ได้ กำนี่ได้บ่กำได้อยู่
กำนั้นได้อยู่
แบบจับของจับหยังแบบนี้ได้ใช้ได้บ่
แต่ มันก็อยากสั่นแล้วบ่ได้
นึกสั้น
ก็สิได้อยู่สภาพแบบนี้ตลอดแหละ
โดย โดย
ได้อยู่กับแม่สองคน
แม่น
ก็ผู้เฮ็ดนาเฮ็ดนาก็ พ่อเฒ่านั่นแหละ
ผู้เฒ่า
โดย
บ่
พ่อเฒ่าเฮ็ดให้กินคุมื้อนี้
บัดนี้เดี๋ยวแม่เจ้าไปช่วยเพิ่นบ่ยามนั้นน่ะ
บางมื้อบางทีก็ไป
บ่
โดย บางทีก็บ่ได้ไปสิละ
อืม
เออ
เลี้ยงขาดบ่
โดย
บ่ อ๋อ พวกอัน เอานั่นบ่ได้บ่
อะหยัง
มันร้อนบ่มันแบบชื่อแบบอู่ตัวเขาเจ้าอันนั้นน่ะ
บ่ได้นะมันร้อนคัก
หรือว่า มันร้อนจ้ะบ่ แบบอู่อันทหารเขียวๆอันใด หรือว่าอันมันร้อนบ่วะ
นั่นว่าอาบน้ำบ่ได้นะ
อืมอันนี้คือแบบอาบแบบน้ำมันไหลลงนี่เลยนะเนาะ
เออโดย แบบว่าน้ำบ่ค้างหั้นนะ
อ๋อ เออ
แบบว่าเราก็สิได้อยู่สบาย
โดย ໂອ້ <laughs> ອັນນັ້ນກໍແມ່ນແຍງອັນ ອູເພິ່ນນັ້ນກໍໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ
ຂາດເປືອງແຕ່ແຍງແນ່ເນາະ.
ແບບວ່າເຮົານັ່ງບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ. ແບບວ່າມັນດຸລົງຫັ້ນນະ.
ມັນອັນນັ້ນ ພວກນັ້ນກໍແມ່ນໄດ້ຜົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າອັນເພິ່ນດີ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນແບບສັ່ນບໍ່ລະ?
ໂດຍ.
ກິນໄດ້ຢູ່ບໍ່ອັນນີ້?
ໄດ້ກະແມ່ປ້ອນເອົາຫັ້ນນະ.
ນ້ຳຫວານນະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ ອ່ະ ຈັບໄດ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້.
ຈັບບໍ່ໄດ້ນະ.
<laughs> ຊິປະເອົານີ້ໃສ່ເດີ.
ໂດຍ.
ດຽວຊິຫາຫ້ອຍໄວ້ບໍ່ ຢ້ານອັນນັ້ນມາກິນ.
ຫ້ອຍໄວ້ຫັ້ນກໍໄດ້ຫະ.
ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ດຽວຊິຫ້ອຍໄວ້ນີ້ເດີ.
ເອີ ເຮືອນລົດຫັ້ນກໍໄດ້.
ຂຶ້ນລົດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຢ້ານອັນອີສັງມາກິນຂອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຂ້ອຍເວົ້ານີ້ເດ້ ອູແບບນີ້ລະ.
ເອີ ແບບນີ້ກໍໄດ້ຄືກັນ.
ບໍ່
ເພງໃຫ້ເພິ່ນມາຖ່າຍເອົາ.
ບໍ່ກ້າເນາະ.
ບັດມາອີ່ຫຼີເພິ່ນບໍ່ກ້າຕິ. ມ່ວນໄດ້ເພິ່ນຮ້ອງເພງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເທື່ອນີ້ຫົວຫວບຢູ່.
ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ຢາກຮ້ອງປານໃດເນາະ ເພາະວ່າສຽງເຮົາກໍແໝບ.
ຮະ?
ສຽງແໝບ.
ສຽງແໝບ.
ເພາະວ່າເຮົາເປັນຫວັດເດ້.
ສຽງແຫບນະບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ສຽງແໝບກັບສຽງແຫບອັນດຽວກັນເນາະ.
ໂດຍ. ອັນເພງເຂົາອ້າຍຕາຍແສນນຳບໍ່?
ໂອ້ ເພິ່ນ ບັດນີ້ຊິໃຫ້ເພິ່ນຮ້ອງເພງໃຫ້ຟັງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ວ່າສຽງເພິ່ນຊິດີສ່ຳໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພງຫຍັງນ້ອງຫຼ້າ ເຈົ້າຊິຮ້ອງໃຫ້ຟັງບັດນີ້?
ຄຳອ້າຍຕາຍຊິໃຫ້ນຳບໍ່?
ຄຳເນາະ ອ້າຍຕາຍຊິໃຫ້ນຳບໍ່?
ໂດຍ.
ເພງຂອງໃຜນະ ຮູ້ຢູ່ບໍ່ຊື່ເພິ່ນ?
ກະບໍ່ຮູ້ແຫຼະ.
ບໍ່ຮູ້.
ຮ້ອງໄປຊື່ລະ.
ອາ ສາ ເລີ່ມເລີຍ ບັດນີ້.
เธอคือคนที่ฉันรักมาก ใจยังบ่อยากจากน้องไปไส
ປາດ
ฮู้อยู่บ่ คนดี ชีวิตอ้ายก็ให้น้องได้ ยอมตายแทนน้องได้อีหลี ถึงน้องสิกลายเป็นของคนอื่น <coughs> ຂໍອະນຸຍາດເດີ.
ເອົາ ຕໍ່ເລີຍ.
อ้ายกะสิพดฟื้น ยืนรอตรงนี้ <coughs> ถึงเจ็บ กะสิทน แม้น้องมองอ้ายบ่ดี จะอยู่ตรงนี้เสียหรอก ร้องไห้ตายใจ คันสิตายกะตาย ย้อนน้องบ่ฮัก อยากสิถามน้องเบิ่งคักๆ ได้บ่น้อ <coughs> ຂໍອະນຸຍາດສຽງແມ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄັນອ້າຍຕາຍຊິໄຫ້ນຳບໍ່ ຍາມອ້າຍຄອບຫຼອກຫຼອນຄົນດີ.
อยากสิถามน้องเบิ่งอีหลีสิให้นำบ่ มื้อใดอ้ายเศร้าหายใจ น้ำตา สิไหลอยู่บ่ ชีวิตของคนบ่โซ น้องพอ สิให้นำบ่
จบแล้ว
จบเลย
จบแล้ว <laughs> คือไวแท้นี่บ่
เพลงนี้มันนั่นเด้
บ่ป้าเสียงดีเด้พี่น้องเอ้ยม่วนม่วน ยังมีเพลงอีกบัดนี้ สิอันขออีกเพลงหนึงอีกได้บ่
อีกเพลงหนึ่ง
สะเหลวนาได้บ่
ไปบ่เป็นน่ะ
บ่เป็นบ่อันยังก็ได้เพลงนี้ลองเป็นนะอีกเพลงหนึงสิให้เลยนี่
เป็นบ่เป็น <coughs> ขออนุญาตอัน ปรับเสียงคอก่อนเด้อ
โอเคโอเคปรับให้อันดีๆเด้อ <laughs> มีการปรับเสียงคออีกได้เนาะ <laughs> เออบ่สบายนำเนี่ยบ่
โดย
อืมอ่ะขอเพลงเดียวพออ่ะ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮา สิมา พ้อกัน มันต้องว่าจักล้านบ่ปาน ว่ามีผู้มาส่ง อยู่ใส่ ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจ แต่ตกหลุมความฮักแล้ว ขึ้นบ่ได้งึกใจอยู่เด้เนาะ ว่าโอเล่น เฮ้ย
ฮะ
ไม่
<laughs> บ่ได้บ่
เมื่อย
เมื่อย
โดย
อ่ะพ่อสวัสดีเนาะเปิดไข่น้ำเนเนาะ <laughs> ไข่หลายมื้อเลย
ไข่หาก็ได้สองมื้อ
บ่
โดย
สองมื้อ มีเงินซื้อยาที่ยังกินอยู่บ่
มีกะละ10-20 พันนี่ละบ่หลาย
10-20พัน บ่
พอได้ซื้อยากิน
เอ อโดย บัดนี้สละมันยังอันหอยยังอันเฮ็ด
อันนี้
แม่น
กวดน้ำ
เฮ็ด ดนตรีบ่หรือเฮ็ดอันใด
อันนี้นะ
เจ้าหลินของเจ้าหลินบ่หรือว่าแบบใด
บ่ว่าให้น้ำกินนะ
อืมหานั่งกินแล้วหายมานี่
โดย
อ้าวมันจะเปิดบ่ได้จะเซ็นได้ใช่มัน
เอามือข้างเดียวเปิด
ทางเดียว อืม
เฮาเพราะว่าเฮากะพี เอากะพีกินน้ำเนาะ
อ๋อ เพิ่นสิเขียนไว้แบบนี้ตลอด
โดยเวลาอยากกินนะกะ
อืมเด็ดตัวนี้ก็แม่นบ่ล่ะ
แม่น
โหทั้งพื้นนี่พี่น้อง เด้
แม่นบ่จอง
โอ้ ลำบากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลำบาก
ไปทางใดก็บ่ได้
ไปทางใดก็บ่ได้ว่าอยู่
แม่น
อยากไปอยากเดินนำหมู่อยู่
เดินไปบ่ได้เนาะ
โดยแต่เขาเจ้าไปบ่ได้เนาะ
โดย คันเกิดได้ก็บ่อยากเกิดดอกแบบนี้เนาะ
โดย
<laughs> ทรมานพี่น้องเอ้ย อยู่แต่หม่องเก่าเบื่อเลยเนาะ
ไปใส่ก็บ่ได้นะ
เบื่อบ่อยู่หม่องเก่าแบบนี้
เบื่อก็เฮ็ดนั่นแหละ
จำเป็นเนาะ
จำเป็น
<laughs>
เฮาผัดไปทางใดบ่ได้เด้
แม่น
ว่าพื้นนอนกะนอนบ่ได้นะ
เอ้าบัดกลางคืนนี่ยังเข้าไปในนอนในพุ่นบ่
นอนได้อยู่นอนใน
เจ้าก็ นอนอู่บ่หรือว่านอนบ่นอนหยัง
นอนพื้นด้วยละ
บ่ อ๋อ
นอนได้อยู่นอนพื้นนะ
แล้วบัดนี้ตื่นเช้ามาก็เพิ่นโจมเจ้ามาพี่
โดย
เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกงานแบบนี้บ่
โดย
โดย
แต่ว่าหาอยู่กับภาคแบบนี้บ่ได้เด้
อืม
กับภาคแบบเตียงนี่นะ
โดย
เพราะว่าเฮาก็อยู่บ่ได้เนาะมันกะ เฮาก็ลิ้นเนาะเฮาก็ยันตก
แม่น แม่น
นะ
เพราะว่าเพิ่น ตีงตลอดพี่น้อง
เฮาก็ยันตกแน่นะ
โดย แม่น คันแบบ มีแตะของรถเข็นก็สิอันนั้นได้บ่ก็นั่งได้บ่
ก็สิลองมันอยู่แหละ
เนาะ
หากแต่เกิดก็บ่เคยลองแล้วแหละ
บ่
โดย
ก็สินั่งได้อยู่บ่
ก็จักแล้วแหละเอาหาลองก็ได้
<laughs> ลองเบิ่งเนาะ
เลย
คันมีพี่น้องเอ้ย แม่นแต่บ่มีแหละ
โดย
ปัญหาก็พี่น้องเอ้ย
แม่ก็บ่มีผู้หาเนาะเงินคำ
โดย ไปหาเกี่ยว
ข้าวรับจ้างหั้นนะ
รับจ้างรับหยังพอได้รับนิดรับหน่อยเนาะ
ก็ พอได้อยู่เทื่อละ แสนสองแสนทีละ
มาก็ซื้อข้าวซื้อแนวกินหยังก็เบิดแหละเนาะ
โดย ถือว่าเฮาก็บ่มีเด้เนาะ
โดย
บ่ได้หารับจ้างหมู่ทีละ
โดย
บัดยามดำนาก็ ไปหาลูกค้ารับจ้างหมู่ให้ทีนะ
โดย
เพราะว่าเฮาดำนาเป็นวันบ่ได้นะ
แม่นแม่น
เพราะว่าตะเวนเที่ยงแล้วเนาะนี่ เพิ่นก็สิพามา
อืม
เอาข้าวให้กินนี่ละ
สมมุติเพิ่นไปเกี่ยวข้าวรับจ้างตอนเที่ยงเพิ่นต้องกลับมาพี่
โดย
เอาข้าวให้กินแล้วมานี่กลับไปอีกสิบ่อ๋อโดยจักสิแล่นหน้าแล่นหลังพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ผู้เดียวเนาะ
โดย
แม่ก็บ่มีครอบครัว
โดย <laughs> จักปีแล้วแม่น่ะ เฒ่าแล้วบ่
เฒ่าแล้ว
จักปี
หากจักปีแม่ก็บ่จักเพิ่นบ่ได้บอก
บ่
โดย
แต่ว่าเฒ่าแล้วติ
เออ
อืม โดย บัดนี้สิเอาเงินให้ก่อนบัดนี้เด้อ
เพิ่นก็ได้ผัวสองแล้วเนาะเพิ่น
ผู้ส่งบ่
ผัวสองกับเพิ่นผัวผู้หนึ่งเพิ่นก็ตายนะ
อืม สิได้เงินฮอดแสนอยู่บ่ บ่ฮอดก็บ่เป็นหยังหรอกวะ
โดย
เนาะ เบิ่งก่อน60 70
ກະຖ້າມີຜູ້ເອົາໃຫ້ກະຢື້ເອົາບໍ່ໄດ້ນະ ຊິ ປ້ອນໃສ່ມືໂລດນະ.
ບໍ່ อ๋อ นี่มีแต่80หนึ่งบาทนี่บ่ใช่เศษหนึ่งบาทนี่ คิดคำเว้าแล้วบาทนี่80 ก็เอาบ่
โดย โดยบ่เป็นหยัง
<laughs> 80ก็ได้เนาะ
โดย
20,000ขาด20,000พี่น้องเอ้ยบ่ใช่เพิ่นเศษหนึ่งบัด ลืมเบิ่งเงินในกระเป๋าเตียงเงินกระเป๋าเตียงบ่พอบาทอ้าวเฮ็ดจั่งใดบาท
กะสิได้พับน้อยๆป้อนใส่มือหั้นนะ
บ่พับต้องพับก่อนบ่
โดย
คันซั่นจับบ่ได้เนาะ
โดย
อืม เบิ่งพับแบบนี้บ่
โดย
<laughs>
<laughs>
อ่าได้บ่
กะสิป้อนใส่มือหั้นนะ
อึบ ดี
โดย
ได้แล้วบาดนี้ จับได้อยู่ดิ
ขอบใจเด้อ
เปิดน้ำ โดยเปิดน้ำเปิดในก็ใช้เบื้องนี้บ่เปิด
บ่ใส่ข้างนี้
ข้างนั้น
โดย
อืมอันนั้นไปแล้วเนาะถูๆไทยไปแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย เพราะว่าเราก็
น่าสงสารนะ
เป็นพิการเนาะ
โดย
เราก็อยากสั่นแหน่แหน่เนาะ เอ็นจักเอ็นจองหั้นนะ
แม่น แม่นแม่น
โดย
โอเคจ้ะวันนี้อ้ายเมือก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เดี๋ยวสิมาเยี่ยมยามใหม่เด้อ
โดย
โดยสบายดี
สบายดี
โดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะบางทีก็ แวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นแหละพี่น้องครั้งแรกนะท่านผู้ชมโดย ก็น่าสงสารนะพี่น้องชีวิตเพิ่นเนาะแบบ อยู่กับแม่สองคนพี่น้องเอ้ย แม่ก็ไปหารับจ้างรับหยังแหละพี่น้อง ก็คือแบบพอได้เช้าพอได้กินซื้ออยู่ซื้อกินเลยเนาะ หารับจ้างเกี่ยวข้าวหรือว่าเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังดำไร่ดำนาแหละพี่น้องเอ้ย เวลาตอนเที่ยงตอนหยังก็ต้องแล่นๆมาเอาข้าวเอาน้ำให้ลูกกินอีกพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าโอ้เนาะชีวิต นี่แหละคือน้องมันก็ ไปใส่ก็บ่ได้นะท่านผู้ชมอยู่ในอัน เปตลอดเลยพี่น้องเอ้ยโดย บางทีก็มอบเงินให้เพิ่น60,000พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นเงินทาง บ่แม่น80,000พี่น้องเอ้ย ก็ได้มอบเงินให้เพิ่น80,000พี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็เป็นเงินทางแม่อุไรเนาะพี่น้องก่อนอื่นบ่เทขอขอบบุญขอบคุณทางแม่อุไรหลายๆเด้อที่ให้ลูกเป็นสะพานบุญให้ ลูกก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้แม่ได้ดังคำมุ่งมั่นปรารถนาบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบให้รื่นไปมื้อหน้าคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองเด้อแม่เด้อไปไสมาขายขอตลอดปลอดภัยแม่ให้มาในมื้อนี้ขอให้กลับหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อสา โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาเทก็จะขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บาเทขอกล่าวคำว่าสบายดี
ธุเนาะ
สบายดี